สอบสวนสน.ชนะสงครามคุมตัวนายอานนท์ นำภาผู้ต้องหาตามหมายจับคดีมาตรา 116 หลังทำกิจกรรมปราศัยทางการเมืองที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ส่งศาลอาญาฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา 12 วัน ซึ่งขณะเดินออกมานายอานนท์ได้ชู 3 นิ้วให้แก่มวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจท่ามกลางการคุมเข้มของตำรวจค่ะขณะที่ทนายของนายอานนท์เปิดเผยว่านายอานนท์ยังคงมีกำลังใจในการต่อสู้คดีแม้ว่าจะถูกจับกุมเป็นครั้งที่ 2 แล้วก็ตามพร้อมยืนยันปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยย้ำว่าการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญค่ะ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่สน.ชนะสงครามวันนี้ตำรวจมีการนำรั้วเหล็กมากั้นประตูทางเข้าสน.เพื่อกันบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่ส่วนมวลชนที่มาปักหลักรอให้กำลังใจต่างตะโกนเรียกนายอานนท์ทันทีที่เห็นนายอานนท์ถูกคุมตัวออกมาจากสน.ค่ะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีรายงานว่านายบารมีชัยรัตน์นางสุวรรณาตาเหล็กและนายกรกฎแสงเย็นพันธ์3แกนนำที่ถูกตำรวจสน.สำราญราชจับคุมตัวเมื่อวานถูกคุมตัวมาส่งที่ศาลอาญาแล้วเช่นกัน